สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันใน map Rainbow กันอีกแล้วนะคะ แล้ว แล้วคือตามสัญญานะคะว่าเราอะเล่น map Rainbow Friends part หนึ่งเสร็จนะคะ เราจะมาเล่น map Rainbow ด่านกระโดด part สองนะคะทุกคน นี่นะคะ เมื่อกี้ เล่นเล่นสีอ่อนค่ะทุกคน ตอนนี้เราจะเล่นสีเข้มนะ แล้วก็ แล้วก็จะทำให้ถึงเส้นชัยเหมือน เรนโบว์สีอ่อนเลยนะคะทุกคน ซึ่งทุกคนก็ ก็อย่าเข้าใจผิดกันนะคะ มันไม่เหมือนอันที่แล้วนะทุกคน ไม่เชื่อลองเอาไปดูอันที่แล้วได้เลยค่ะทุกคน แต่เราไม่รู้ว่า iPad ของเราทิ้งลิงก์ได้หรือเปล่านะคะทุกคน ทุกคนคือเราจะ ไปพร้อมกันเลยนะคะ คืออันนี้กระโดดยากมากเลยค่ะทุกคน โอ้โห เกือบตกนะคะ คือเราไม่รู้ว่าเราจะผ่านหรือเปล่าเนี่ย คือ มันไม่เหมือนที่แล้วนะ ที่เรากระโดดง่ายมาก แต่อันนี้กระโดดยากอะ อยากกะจังหวะดีๆเลยทุกคน คือนี้ต้องกะจังหวะดีๆเลย ไม่งั้นตกนะคะ อือหือ ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยนะคะทุกคน อืม ข้างล่างก็อาจจะได้ยินเสียงดังหน่อยนะคะ ไว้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  ทุกคน นี่ค่ะ สีสวยมากเลยนะ แต่สีสวยนะทุกคน นี่นะคะ มันคล้ายๆกับแบบนี้เลยค่ะ แต่สีมันจะสว่างกว่าแค่นั้นเองนะคะ สีมันจะสว่างกว่าแค่นั้นเอง สีอ่อนนะคะทุกคน แต่เราเป็นคนชอบสีพาสเทลไง อืม ก็หน้าตาแมปก็ประมาณนี้นะคะทุกคน แต่ถ้าใครอยากให้เราเล่นในคอมก็คอมเมนต์มาเลยนะทุกคน ถ้าใครอยากให้เราเล่นในคอม โอ้ ปึ๊ดทุกคน โอเค เราก็ไปต่อนะคะ คืออันนี้มันจะเป็นฟองกระฟองอากาศ ฟองอากาศสีใสๆนะทุกคน มันจะมันจะเป็นวงกลมอะค่ะ คือถ้าตกตรงนี้คือเสียวมากเลยนะทุกคน ยิ่งตกไปยิ่งเสียวอะ คือมันแบบไกลกันมากเลยค่ะทุกคน ยิ่งตกไปยิ่งเสียวนะคะ กลับคือแบบกลับข้างล่างแบบเริ่มใหม่เลยนะทุกคน เนี่ยถ้าตกเอิมไอก้อนเมฆสีน้ำเงินนี่มันจะอยู่ข้างล่างก็คือเราตายนะคะ ทุกคน โอ้โห ยังเหลืออีกเยอะเลยอะทุกคน ไม่แน่ใจตรงนี้กระโดดไปได้ไหมอะ ปกติเราก็ไม่ถึงเลยนะคะทุกคน เฮ้ย แต่ตรงนี้คือคือขึ้นมาด้านบน ด้านล่างคือสีสวยนะ อันนี้ก็คือด่านเดิมนะคะทุกคน ก็เหมือนด้านล่างเลย ที่เรากระโดดผ่านมาเมื่อกี้ ใครไม่รู้ก็กลับได้นะ แต่เราไม่แน่ใจว่า iPad ของเราทิ้งลิงก์ได้หรือเปล่านะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูก่อน ถ้ามันทิ้งลิงก์ไม่ได้เราก็ไม่ทิ้งให้เล่นนะคะทุกคน ทุกคน เราถึงแล้ว ก็เล่นนานอยู่แหละทุกคน แล้วก็มันยากอะนะ ด่านคือยาก ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะทุกคน